พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายนะครับของอร่อยล้ำเส้นนะครับผมกับเมนูที่สามนะลองสักสามเมนูแล้วกันวันนี้ที่ร้านคำพูนนะครับสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเออเฉลยเลยแล้วกันไหนๆก็ช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็ มีอีกหนึ่งเมนูครับคือกบทอดกระเทียมพริกไทย นะครับกบทอดกระเทียมพริกไทยมากับซอสพริกด้วย นะครับผมค่อนข้างไปทางน้ำจิ้มไก่นิดนึงเนอะมันก็ไม่ได้แบบข้นแบบขนาดนั้นนะแต่ลองกินดูนะครับลองรับประทานดู ครับนี่ครับจะข้นๆหวานๆมันละลาดลงไปนะโอ้โหเด็ดแน่นอนนะลองดูชิมเลยสดๆเลย นะครับ อ่ะมาชิมเลยครับ อื้อหือ เนื้อสดมาก นะครับมันต้องสดเนื้อกบสดมากๆนะครับชุ่มหนึ่งข้างในเลย นะครับ ก็เห็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆคงพลาดไม่ได้แล้วแหละนะครับยังไงก็ลองมารับประทานอาหารที่ร้านคำพูนกันนะถ้าชอบแนวไต อาหารทางอีสานแล้วก็ คำพูนก็ถือว่าตอบโจทย์คุณอยู่เหมือนกันนะอยู่ในเซ็นทรัลทั้งหมดหกสาขานะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้ว นะครับ มีอะไรนะเซ็นเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลบางนาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เซ็นทรัลพระรามเก้า และอีกที่หนึ่งที่ไหนนะ <laughs> นะไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเคก็หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อย ล้ำเส้น <coughs> Bye Toze Channel Yeah ขอบคุณครับ